มันเป็นงื้องักงัก คุณผู้ชมบอกมา
ร้องได้เหรอ
เดี๋ยวนะไปร้องยังไงวะเดี๋ยวนะ
มันเป็นงึกงึกงักงัก
เฮ้ยเอาเนื้อมาหน่อยสิ
มันเป็นจึกจึกจักจัก
เอาเนื้อมาเร็ว
งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก
นั่น เขาหาจริงๆนั่นน่ะ ฮะ เอา
เพลงอะไรก็ได้คุณผู้ชมบอก เพลงอะไรดีคะ
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย เอากระดาษไหมจะได้เห็นชัด
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่ใช่ไหมมีความพร้อม ต้องการหางเครื่องไหม
ไม่ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนั่งเชียร์อยู่ข้างๆค่ะ ค่ะ
ต้องมี intro ไหมคะไม่มี จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม จะบอกว่าวันนี้เป็นวันของเรา จะบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเงา จะบอกว่าวันนี้มีเรา สองคน อาจเป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้นที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า สุดท้ายนั้นคงเป็นดังนิทาน สุดท้ายฉันคงเป็นแค่คนเก่า และดอกไม้นั้นที่มีเธอให้เขา แต่ดอกไม้นั้นของเรา ใช่ไหม ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า คงจะจริง <laughs> พอแล้วค่ะ
เอางึกงักสักนิดหนึ่งไหม
มันร้องไงนะ
เดี๋ยวไว้หาให้ค่ะ
มันจะทำให้เสียภาพผู้หญิงที่ดูดุในสภาไหม
อ๋อเขาก็รู้กันไงว่าเวลาเล่นก็เล่นจริง
จริงๆมันชื่อเพลงมันต้องถอน
อย่างจี้มันต้องถอนจริงๆเมื่อกี้ก็
อย่างซีมันต้องถอนนี่ค่ะ
อ้าวนี่ท่านผู้ชมที่อยากได้เนื้อหาสาระออกไปได้เลยขณะนี้คือความบันเทิงล้วนๆอ้าว
พี่หยุดดูเนื้อมันนี่
มันมีแต่เพลงใช่ไปกำลังใจ
เนื้อ
อย่างนี้
มันร้องไม่ได้
แล้วมันจะร้องยังไงอ่ะ
เอ๊ะคุณปอยฝ้ายนี่ใช่แกรมมี่ป่ะ
โดนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
แกรมมี่เราได้เต็มที่ค่ะ
ไม่ถ้าเป็นแกรมมี่ผมได้
อ๋อเหรอได้
แกรมมี่ได้
ถ้าเป็นแกรมมี่เดี๋ยวต่อไปผมเปิดคาราโอเกะให้เลย
แล้วใช่ไหม เมื่อกี้ก็แกมมี่ค่ะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
เนี่ยมันลองจะมันได้แค่ท่อนเดียวท่อนฮุกนั่นแหละค่ะเอง
เอาขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมท่อนแรกพอได้ไหม อ่ะท่อนหลังต้องขออภัยเลยต่อให้50กันยาก็คงไม่ไหวอ่ะ ฮะ
มันต้องมีจังหวะใช่ปะ
เอาลองสิ
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นยักษ์ได้จักกักมันเป็นบอคึกบอคักตึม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  จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
อ๋อขอบคุณมาก
เป๊ะมากเลยค่ะ
เป๊ะเลยขนาดการร้องเพลงอย่างนี้เธอยังเป๊ะเลยไม่ละเอียด ไม่หลุดสักคำหนึ่งเลย
หลังจาก ใช่หลังจากที่ส่งหลายคนมาเนี่ยแล้วก็ทำให้สร้างความ อับอายให้กับพรรคนะคะ
เรื่องการร้องเพลง
ที่เรื่องการร้องเพลงที่ต้องมา
เขาเพราะกันทั้งนั้นเลย
มาแก้
เขาเพราะกันทั้งนั้น คุณฟังยังไงรังสิมันต์โรมเป็นไง
อะไรนะร้องเพลงอะไรนะ
อมพระมาพูดค่ะ
อมพระมาฉันยังร้องอยู่เลยจนถึงทุกวัน
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็มาแครอท เอาแครอทมาฝาก
อ๋อ
ใช่ไหมไอ้รักชนกเป็นยังไงแต้วแนวแต้วแนว
ไอ้ราชนกนี่มันเป็นการแสดงนะปกติมันเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำให้พรรคอับอายขายหน้าทำไม
เอาปกติเขาร้องเพราะเหรอ
เขาร้องเพราะเขาร้องดีแล้วเขาร้องไม่เพี้ยนด้วยวันนั้นน่ะอาจจะเพี้ยนตรงตะแหนวตะแหนวนิดนึง
คือมันให้ได้อารมณ์ไงมันดนตรีเพื่อชีวิตไงแต่แนวแต่แนว อ๋อปกติเขาร้องเพลงเพราะ
ใช่ ระดับแบบระดับนักร้องเลย
อ๋อ
วันหลังต้องให้มันร้องดีๆบ้างอย่าให้เขาเล่นอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เล่นเขาร้องตั้งใจมากเลยไม่เห็นนั่นน่ะ
ใช่ค่ะดูตอนเลยว่าฉันก็เปิดฟังเหมือนกันตลกมากเลย
ทำลายร่างกายลุมตีจนตายแล้วสลายร่างหายในหมู่คน
ถูกคีย์เป๊ะทุกคำถูกคีย์เป๊ะทุก
โอ้โห
สิริกัญญา
คำ
โอเจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ
คุณจะควบคุมลูกพรรคทุกอย่างไม่ได้ ถึงขนาดการร้องเพลงจะไปตรวจคีย์ลูกพรรค
โอ้โห โอเจ้าเด็กหนุ่มของแม
คุณทำอย่างนั้นถึงขนาดนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อย่างเช่น ถ้าดิฉันไปบอกรังสิมันต์โรมบอกว่าช่วยร้องให้ตรงคีย์หน่อย มันทำไม่ได้มันเพี้ยนทุกคำเลย เพี้ยนทุกโน้ตเลยวะทุกคำที่ออกจากปากมา
อ๋อโลมนี่แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ค่ะ
อ่ะ
วันเพื่อนฝูง
น้อง